เพื่อนๆครับเรายังอยู่ที่ ลมระดาบ้านสวนลมระดารีสอร์ทนะครับ เช้าของวันที่สองที่จังหวัดอุทัยธานี พี่โดครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ยัง
สวัสดีครับ
นะครับคุณตั๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อเช้าของที่นี่โอ้ทางเจ้าของต้อนรับดีมากเลยครับเรามาดูกัน อืมอาหารเช้าของนี่เป็นข้าวต้มฮะนี่ นี่ฮะไข่เจียว แล้วนี้ปลาเลยนะเขาบอกอะไรนะปลายำปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง ปลาเค็มนะฮะ
น่าจะ
แล้วนี่ก็บอกว่าปลาสีเสียดนะ
คุณจ๋ามือ
ใช่
อืม แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆครับ ผมไปเดินตลาดมาอ๋อนี่อีกอย่างหนึ่ง
ต้ม
มะระที่อยู่ในสวนเป็นมะระขี้นกฮะแต่บอกว่าเป็นมะระขี้นกยักษ์ เป็นพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่น ทาง ท่านเจ้าของบอกว่า เคยเคยใหญ่เท่ากับขวดขวดโค้กลิตรอ่ะขวดน้ำอัดลมขวดขวดลิตรอ่ะ เนี่ยฮะแต่นี่ก็ย่อมลงเพราะว่า ขนาดไม่ค่อยได้รับการดูแลนะฮะ นี่ให้มาแบบนี้แล้วก็มีไข่ให้มาด้วย
ห่อห่อหมก
ผมว่าเห็นเราทำทำอาหาร
ห่อหมก
ก็เลยก็เลยใช้ อ่ะไม่ใช่ใช้ก็เลยเอาไข่ เอาไข่เอามะระมาให้เผื่อเราจะทำคอนเทนต์เดี๋ยวว่าทำมะระผัดไข่ อ่ะ แล้วก็ที่ผมไปตลาดมาครับ ก็ซื้อมาให้ครูตั๊กชิมตลาดสแกกรังนะน่าเดินมากครับอันนี้หมกปลา หมกปลากรายนะ
ห่อหมกก็จะ
ห่อหมกปลากราย
เขาเขาไม่เรียกว่าห่อหมกนะเขาเรียกว่าอะไรเงิบหรืออะไรนี่แหละทาง
แล้วก็ แอป แอปหรือเปล่าเขาใช้เผาอะไม่ใช่ห่อหมกไม่ไม่ใช่นึ่งอะ
อืม
เป็นเผานะเป็นเป็นห่อใบตองแล้วก็เผา
ไปมา
และอันนี้ก็ ย่างกับใบตองคุณ คุณต้องชอบทานแน่เพราะว่าไม่ไม่เขาเอาใบตองรองแล้วก็ย่างย่างบนใบตอง
ใช่ ถ้าย่างบนใบตอง
คนซื้อเยอะมากต้องต้องสั่งไว้แล้วเดินย้อนกลับมาเอาอันเนี้ย
ถ้าย่างบนใบตองก็จะกินอยู่
นี่ขนมจีนคุณยายผมชี้อันนี้น้ำยาอันนี้น้ำพริกเอาเอาน้ำพริกให้พี่โดโด้ก็ได้ผมนั่งชิมคุณยายมาแล้วคุณ ขนมจีนเนี่ยเอาเอาถ้าเป็นน้ำพริกโดโด้ชอบหรือเปล่าไม่รู้
รสชาติน้ำยา
นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราก็มาทานกัน
รสชาติน้ำยา
แล้วยังมีขนมอีกหลายอย่างนะฮะผมซื้อขนมมา ขนมเก่าๆขนมโบราณ อ่ะมารับประทานกันครับโดกินเลยพี่โดอยากกินอะไร เอาอะไรดีหมูสเต๊ะไหม
ถูกไหม
อ่ะกินเลยอยากกินอะไรหยิบเองเลยครับ อืม อืม พี่โดชิม อืมอร่อยไหม หมูสะเต๊ะย่างบนใบตองเอาเอาไม้วางไว้ไม้วางไว้อืม อืมครับ อ่ะเอาอะไรอีกอยากกินอะไรอีก อืมกินแต่หมูสะเต๊ะนะของโปรด <laughs> และยังมีขนมอีกหลายอย่างฮะมีขนมแดกงาคุณเคยได้ยินไหมขนมแดกงา อันนี้ผมบีบมะนาวลงไปเลยดีกว่าเดี๋ยวจะลองชิม ชิมเมนูข้าวต้มของ ของทางที่พักเนี่ยนะฮะ อืม นักบินนักบินเริ่มมาครับเพราะว่ามีปลาเค็ม เป็นแบบไหนล่ะ อืม เป็นปลาไม่ใช่ปลาอินทรีนะ เห็นเมื่อกี้ตอนคุณพี่ยกมาส่งว่าปลาสีเสียด แบบเดียวกันแล้วมั้งอันนั้นแบบทอดแล้วอันนี้เอาเอาเอามายำหรือเปล่าฮะ ชิมครับ อืม น่าจะอร่อยเนาะ น่าทานมากเลย ภาพสวย อืม อร่อยคุณ อร่อยกว่าปลาอินทรีอีกอ่ะ อืมอันนี้สุดยอดเลย
อ่ะ
คุณคุณต้องกินอันนี้ เดี๋ยวต้องถามละ มีขายไหมซื้อกลับกรุงเทพดีกว่า กินกับข้าวต้มสุดยอดอ่ะ
อืม
คุณเนี่ยกินเนี่ยมันมันอร่อยอ่ะอร่อยกว่าทำแบบยำปลาอินทรีอ่ะแต่อร่อยกว่า ปลาเค็ม ปลาสีเสียดใช่ป่ะเห็นพี่เขาพูดอยู่
เอามือออกหน่อยคุณเดี๋ยวจะได้ถ่าย
อืม อร่อยมากครับ
อ่ะเดี๋ยวกิน
คุณตั๊กชิม ชิมอันนี้ก่อนเลย
กินไปเลย อร่อยเหรอ
อืมอร่อย ลองชิมดูอ๋อแต่เธอกินขนมจีนใช่ไหม
จะกินขนมจีนเลย
แต่ขนมจีนกินกับปลานี่ได้ อืมน่าจะอร่อย โลกกินเลย
อืม
ไข่เจียวนี่ไง คุณเอาไข่เจียววางไว้ใกล้
แล้วก็จะกิน
ไข่เจียววางไว้ใกล้ๆโดโด้
แล้วเราจะกินนี้ผัดเต้าหู้
เอาเลื่อนห่อหมกมา อืมเต้าหู้ด้วย
อ่าผัดเต้าหู้ไม่เอา
อาหารหลักของพี่โดโด้เอาไข่เจียว หมก
กินได้เลย
ครับ
อ่ะเนี่ยเนี่ย
ผม ติดใจอันนี้ซะแล้วเดี๋ยวกินคำกินอีกคำหนึ่ง
อันนี้อันนี้ก็ได้เลย
อีกคำหนึ่ง อืม
ก็โอเคเลยเนาะเจ้าของร้านน่ะเจ้าของบ้านเนาะน่ารักมาก
ใช่ เรามาสถานที่นี่ดีมากเลยครับ ดูแลเราเป็นอย่างดีฮะ อืม ปลาอร่อย
อืม น่ากินจัง
อืมชิมซิปลา อร่อยไหม หืม
ไม่ใช่ปลาเค็มอะปลา
ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาอินทรี
อืม
เป็นปลาน้ำจืดนี่แหละ
ปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำ ลองชิม หมก ปลากรายครับ อืม ห่อหมกเนื้อปลากราย อืมอร่อย เหนียว รสชาติอร่อยครับ
เป็นขนมจีนแล้ว
อืมขนมจีนเจ้านี้เจ้าคุณยาย คนล้อมรอบ คนล้อมรอบนี่แกเลยคุณ
อืมอร่อยอ่ะทำเหมือน
ปลาตะโกกนะ
ทำเหมือนอุดรเลย
อืม
ทำเหมือนน้ำยาอุดรเลย
น้ำยา แกบอกปลาตะโกก
น้ำยา อืม นัว
ใช่เปล่า
นัวอร่อย
พูดพูดตรงกับต้นคลิปเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อน
นัว
ๆ อืม กินกับปลาเนี่ยนี่นี่กินกับปลาเนี่ย คุณกินกับปลาเนี่ยเข้ากัน น่าจะเข้ากันดี
อืมอืม
โอเคเลยไหม
ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วโอเค
อืม ไม่รู้เด็กโง่เฮงแกดีอ่ะ ขายเรียงกันอยู่สามเจ้าอ่ะ ผมก็เดินไปนั่งอ่าขายไปเป็นขายนั่งกับพื้นนะคุณ
ขนมจีนเนี่ยเหรอ
เป็นกระจาด นั่งกับพื้น คุณต้องย้อนไปดูคลิป ต้นคลิป มีเรียงกันสามเจ้า ผมก็ไปนั่งเจ้าแก แล้วก็ มีคนมีข้างร้าน ข้างร้านที่เขาขายทอดมัน คุณเอาทอดมันออกมาดิเผื่อโดโด้จะชอบ ทอดมันเขาก็อร่อย เห็นไหม ร้านทอดมันบอกโอ้ยยายออกทีวีออกสื่อหลายหลายสื่อแล้ว ทอดมันก็อร่อยเนี่ยทอดร้อนๆเลย นี่ครับ โดโด้ได้กินทอดมันแล้วทอดมันก็หนึบมากเลยที่นี่เดินตลาดเจอแต่ ปลาครับ ขายแต่ปลาปลาน้ำจืดเยอะมาก ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ได้ฟังประวัติ จากผู้รู้นะ ผู้รู้ก็เจอกันในตลาด ยืนซื้อปลาอยู่ด้วยกันนะฮะท่านก็เล่าความให้ฟังเพื่อนๆก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมไปเดินตลาดสะแกกรังครับเพื่อนๆอืมน่าสนใจมาก มาดูทอดมัน นี่ทอดมันเนี่ยทอดมันอยู่ข้างข้างร้านคุณยายขายขนมจีนก็ขายดีฮะ ทอดไม่ทันขายเลย นี่ครับ อืม เหนียวหนึบ ปลาเยอะอยู่แล้วครับ ชิม ขอ น้ำจิ้ม นี่ อันนี้ ย่างบนใบตองครับเพื่อนๆอยากเห็น ย่างยังไงยังไงดูคลิปก่อนหน้านี้ครับ
อืม
เป็นไงดูตักร้องอื้อขนมจีนเป็นไง
ปลา ไม่ใช่ปลาอร่อยนะ
ปลาอร่อยเหรอปลาของทางทางนี้ใช่ไหม
อืม เดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านหรือเปล่า
อืม เขาถามนะเขาถามว่า เนี่ยทั้งแบบนี้ทั้งแบบเนี้ย
อืมซื้อที่ไหน
ซื้อกลับบ้าน เดี๋ยวทานเสร็จ ผมจะพาเพื่อนๆเดินดูบริเวณนะครับ เดินดูห้องพัก เพราะว่าเมื่อวานถ่ายทอดสดไปเพื่อนๆถามมาว่า เพื่อนๆถามมาว่า บ้านพัก เป็นยังไงอยากให้พาดูนะครับ เดี๋ยวพาดูแน่นอนครับ อืมโดโดชอบ ผัด อะไรนะ
เต้าหู้
อืม
เต้าหู้ผัดหมูสับ
โดโดกินเต้าหู้หมดเลยอ่ะ นี่ครับ แกะปลานี้กิน คุณตั๊กบอกอร่อยมาก ปลาสีเสียดนะเห็นพี่เขาพูดอยู่
ใช่
กลัวก้างเอามือจับๆก่อนครับ นี่เขาทอดมาเฉยๆใช่ไหมคุณ
ทอดกรอบๆอะ
ถ้วยนี้ ทอดกรอบๆกินกับข้าวต้ม อืม อร่อย ปลาน้ำจืดน่าจะแดดเดียวเนาะ แต่เมื่อกี้เห็นในตลาดแล้วล่ะ เขามีปลาแดดเดียวตากอยู่เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวพาคุณไป เดี๋ยวจากนี่ดูที่นี่เสร็จ เดี๋ยวพาคุณไปไหว้พระ โอเคไหม ไปวัดเก่าแก่ อยู่บนเกาะกลางแม่น้ำสะแกกรัง คือด้านหนึ่งอ่ะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหนึ่งอ่ะเป็น แม่น้ำสะแกกรัง เขาเรียกเกาะเทโพ หรือว่ามีชื่อชาวบ้านเรียกสองชื่อ พาคุณไปไหว้ วัดโบสถ์นะ วัดอุโบสถ
วัดท่าซุงอย่าไปวัดท่าซุงนะ
แล้วก็ไปวัดท่าซุง แล้วค่อยเข้าตลาด แล้วก็ มาทำเมนูเนาะ เดี๋ยวไปดูในตลาดกันว่า มีอะไรที่จะทำเมนูทานกันอาหารเย็น เย็นนี้นะครับ ทานที่นี่ เรายังค้างอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับ ขอเพิ่ม ตักในไหนตักแล้ว ตักใส่ให้เลย
นะ
ตักสักสองทัพพี อยากให้ภรรยาตักให้ มันจะกินข้าวแซ่บ อืมครับ
มันแซ่บอยู่แล้ว
อ่ะคุณ ถ่ายผมไม่ต้องกดกดแล้ว
เอาละ
อืม นี่ครับ ชิมครับ นี่อันเนี้ย เด็ดมากเลย อืม อืม คลิปนี้พา เพื่อนๆดูอาหารเช้า ของที่พักนะครับ ที่อุทัยธานี ของ รีสอร์ทบ้านสวนรำระดา นะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่เป็นตัวอย่างคลิปต่อไปครับ ที่ คลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศของบ้านสวนรำระดานะครับ บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็ที่พักก็ มาพักแล้ว ถ้าคนชอบบรรยากาศ บ้านสวน บ้านนอก นะครับ เพื่อนๆชมคลิปต่อไปเลยครับ บรรยากาศดีมาก นะครับ งั้นคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดู ผมพาชมบรรยากาศของบ้านสวนลำระดาไปดูภายในของห้องพัก ต่างๆ ซึ่งเป็นเรือนไทยแล้วก็บรรยากาศ เป็นสวนเป็นต้นไม้เยอะๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ บรรยากาศแบบนี้ก็ ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ งั้นคลิปนี้เพื่อนๆชอบก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ